คุณเคยกินไอศกรีมแล้วรู้สึกผิดบ้างหรือไม่ โดยเฉพาะเมื่อคุณต้องควบคุมน้ำหนัก หรือต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เราขอนำเสนอ นวัตกรรมไอศกรีม Zero Guilt ไอศกรีมที่กินแล้วกินอีกได้โดยไม่รู้สึกผิด Zero Guilt เป็นไอศกรีมดัชนีน้ำตาลต่ำ ปราศจากนม ทำจากข้าวกล้อง เสริมพรีไบโอติกและอินูลิน ไอศกรีมโดยทั่วไปมีน้ำตาลเป็นส่วนผสม 15-28% และเป็นน้ำตาลที่ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย จัดเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง จึงไม่เหมาะกับผู้บริโภคที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ในขณะที่ผลิตภัณฑ์ของผู้ป่วยโรคเบาหวานต้องทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดค่อนข้างคงที่ หรือที่เรียกว่าค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ แล้วทำไมในไอศกรีมถึงต้องผสมน้ำตาลจำนวนมากล่ะ นอกจากจะให้ความหวานแล้ว น้ำตาลยังลดจุดเยือกแข็งของน้ำในไอศกรีม ลดการโตของผลึกน้ำแข็ง ทำให้เนื้อสัมผัสของไอศกรีมเรียบเนียน เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค ไอศกรีม Zero Guilt จึงถูกพัฒนาขึ้นโดยปรับส่วนผสมร่วมกับการใช้เทคโนโลยีการแปรรูป เพื่อให้ได้ไอศกรีมดัชนีน้ำตาลต่ำ เสริมพรีไบโอติกและอินูลิน ไม่มีส่วนผสมจากนม มีเนื้อสัมผัสเนียนนุ่ม รสชาติอร่อย และหลากหลาย ถือเป็นนวัตกรรมทางด้านผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ยังเป็นนวัตกรรมด้านการสร้างตราสินค้า ในกลุ่มอาหารเพื่อผู้ที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก และอาหารดัชนีน้ำตาลต่ำ กลุ่มเป้าหมายของไอศกรีม Zero Guilt ประกอบไปด้วยผู้ป่วยโรคเบาหวาน ผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ผู้บริโภคที่ใส่ใจในสุขภาพ ผู้ที่ไม่สามารถรับประทานผลิตภัณฑ์จากนม และผู้บริโภคมังสวิรัติหรือวีแกน ไอศกรีม Zero Guilt มีค่าดัชนีน้ำตาลน้อยกว่าไอศกรีมทั่วไปในท้องตลาดอย่างน้อย 2 เท่า สำหรับการวิเคราะห์ตลาด คนที่ระวังเกี่ยวกับอาหารที่รับประทานอาจเนื่องจากอาการเจ็บป่วยหรือใส่ใจในสุขภาพ 48 ล้านคน จัดเป็นผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานหรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง 26.4 ล้านคน และคาดว่า 20% หรือ 5.3 ล้านคน จะมาซื้อไอศกรีม Zero Guilt ของเรา เมื่อเปรียบเทียบกับไอศกรีมในท้องตลาดพบว่าไอศกรีม Zero Guilt มีความโดดเด่นในการเป็นไอศกรีมดัชนีน้ำตาลต่ำสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานและผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอื่นๆ ไอศกรีม Zero Guilt เป็นประโยชน์ต่อสังคมและชุมชน โดยช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยของผู้ป่วยเบาหวาน มีประโยชน์ต่อสุขภาพ อีกทั้งยังเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ โดยช่วยลดค่าใช้จ่ายของรัฐในการรักษาพยาบาลผู้ป่วย และไอศกรีม Zero Guilt ยังให้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ เนื่องจากตลาดทั้งในและต่างประเทศ ยังขาดไอศกรีมที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ และมีพรีไบโอติก ไอศกรีม Zero Guilt จึงมีโอกาสเติบโตได้มาก ไอศกรีม Zero Guilt ได้ยื่นจดอนุสิทธิบัตรเมื่อ 11 มกราคม 2564 ขอบคุณครับจากทีมคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมไอศกรีม Zero Guilt